ายดีอีกรอบพี่น้อง พอดีอัน คอยไปตลาดเนาะไปซื้อเครื่องนี่แหละ ซื้อยากินให้พ่อใหญ่ซื้อยาทาให้พ่อใหญ่
หืม
ซื้อถ้วยมาไว้ไหว้ศาลพระภูมิแล้วก็ซื้อหมากไม้มาไว้ไหว้ศาลพระภูมิ
ดีๆนี่สิพ่อนะ
ซื้อส่งเสื้อให้พ่อ ซักผ้าแพรให้พ่อ แล้วก็
บ่นะสิ
ส่งนี่
ก็ขี่รถมา
เสือบ่ได้สิเก่งขนาด
แล้วพอดีผัดมาเห็นอันนั้น
หยัง
คนไทยบ้านตัวเอง
ส่งขายาว
ตกงาน
เออเอาไปทู
บ่มีงานเฮ็ด
แม่โตสิอืออันนั้น
มาหาเฮ็ดงานมาหาหมู่แล้วผัดบอกบ่มีงานเฮ็ด
ส่งขายาวส่งขาที่
สิเมื่อบ้านก็บ่มีเงินค่ารถ
เสือขาสิ้นขาสั้นส่งเสือจอดยังอยู่
ก็เลยให้เพิ่นมากินข้าวกินน้ำแล้วสิส่งค่ารถเมื่อพี่น้องเอ้ย
ส่งมาแล้ว
ถ้าเริ่มว่าเมื่อฮอดบ้านฮอดช่อง
ครับ มีส่งขายาว
สิเมื่อแท้บ่เดี๋ยวนี้นะ
เออสิเมื่อแล้ว บ่อนเขาข่อยก็มีอยู่บ่เป็นหยังดอก
ใส่เบื้องบ้านผูเบื้องคน
ก็สิเมื่อเลยแหละ
ข้าว
เออเขาข่อยมีอยู่ในกระเป๋าข่อยลืมข่อยจกกับเขามาอยู่
เด่น เบอร์หนึ่งถึงก็ใหญ่แหละ
กินข้าวก่อนกินข้าวกินน้ำจังเมื่อ มาเฮือนขู่เฮือนคน
ใหญ่
ร้อยจัดอันนั้น
กินข้าวกินน้ำเจ้าก่อนจะนั่งข้าวเจ้าเอ้ย
สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กิน ต้องลัดรถลัดล่างเมื่อ
เฮากับหมู่เดียวกันกับแม่เจ้าหั่นแหละ
สิปิ้งปลาให้กินกับอัน
เรากับหมอน้อย เป็นหมู่กับอัน ป้าตัวอีกแล้วหมอนาง
โอ้ยมันเป็นตาปิ้งบ่ปลานี่ขึ้นไปเอาซีนไปลูกไป
โอ้บอกกับหมอนาง
เอาซีนไปปลานี่มันเหม็นเน่านะนี่แม่สิต้มฮะ
กับหมอนาง
เอาไปให้พ่อเฒ่าต้มให้มาแล้วซะ
แล้วอยู่บันดง ถ้าปลาเป็นหมูกับหมอนางหั่นแหละถ้าเต้าเราก็ได้ อ่ะ
เห็ดแน่ได้แหละพี่น้องเอ้ยเห็นคนบ้านตัวเองเนาะ สิใจจืดใจดำก็บ่ได้
ป้า ป้านนท์บ่
มันก็บ้านตัวเองมันก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล
อยู่ลูกเป็นนั่นบ่
เออป้านนท์เราตายแล้วเด้
หมอนาง ฮะ
ไปน้องกัน
เราตายแล้วเด้
ตายแล้ว
เครื่องก็ว่าสิไปซักกะ
หมอนางไร
ยาสูบอีพ่อบ่ยาสูบไผนี่ฮะ
เออ มันข่อย
ยาสูบยามาให้
เอา
อ่ะ
เครื่องสิไปซักก็ยังบ่ได้ไปซัก
เราตายแล้ว
เออ
มาพี่เขามานั่งกินข้าวกินน้ำพี่ละ
คำพ่อบ่เห็น
ซื้อส่งให้กับเสือไว้ใส่ยามร้อน ตัวใดมันที่เก่าๆไปตะถิ่มกับพ่อนะก็เอาไปถิ่ม มันอันน่ะบ่เป็นตาหนุ่งกับถิ่ม
เลือกเบิ้งเฮ้ยมันแพ้วทงน่ะ
สิเลือกให้ในตัวใดบ่เป็นตาหนุ่งเอาไปถิ่ม
ไม่ถึงเขาใคร
ไม่เอาเมื่อทีมในลูกกับหลานอยู่คนได้
เว้ยเขาบอกจะเอาดอก
โอ้ยเขาก็บ่อึดเสื้อผ้าดอกสมัยคุมื้อนี่นะ
เอา นี่นะผู้เขาบ่มีบ่มี
บ่เสื้อสูงนุ่งเจ้าเป็นพยาธิพะเยา
เช่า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  สิกาวคั่วเขาบนุ่งเจ้าของเจ้าดอก
เป็นตุ่มเป็นเปื่อยนะไผสิไปนุ่งน้ำเจ้า
แต่ก็ไพ่จ้ะนะ
อันเด็กกับไพ่แน่
อ้าวแม่
มันละตายแล้ว
นั่งนั่งโต๊ะตั้งในนั่งใน
เออ
เอาแม่บอกให้เอาซีนลูกบ่แม่น
นี่ โม่กันนี่
มันละตายแต่เฮิงแล้ว บัดนี้ก็ไอ้ไข่ก็ตาย
แม่ที่เมียไหว
ลูกเราตายบางนึงนี่ไอ้ไข่
แม่ที่เมียไหว
แม่สิไว้อัน
แล้วเฮ้ยพยาธิใช้พยาธิมัน
ไว้ไหวทรงอ่ะนะ
ไปตัดอ้อยมากเลยตัว ดูข้าวเดียวหนึ่ง
ไผก็แม่
เขาเอา
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อ
อันนี้ยังแหละลูกมันยังแหละ เฮ้อ โอ้ย
ไป จังไดมาจังไดมา มาแต่เฮิงบ่หรือว่าฮักกะมา
มาผมเติบแล้ว 4-5 มื้อแล้ว
โอ้
มันยังโอ้ยลูกมึงเลยนะนาง
เจ็บปวด
นาง
หึ
ลูกมึงอยากได้หมากอันนี้
อีโซโฟ
ได้ก็เอาให้
เจ็บปวดนะนั่นอีโซโฟวิน ยา
อยากได้
ยาขาดที่นั่น
มากินข้าวกินน้ำนี่มา
มาเพียมานั่งโต๊ะพี่ มาพี่ไปนั่งโต๊ะ
ยาสูบยา
บ้านบางคนบนอื่นบนไกล
เดี๋ยวก็สูบยาแล้วกัน
มาใหม่มันยังทุกข์ยังยากนี่
สูบยา
ยังทุกข์ยังยากหลายมาใหม่ มาที่ไกล
ไว้ เอาไว้ไว้นะ
เอาหน่วยนึงลูก
พี่มานั่งที่นั่งที่นั่งที่
เอาได้มาเกี้ยงเอา
อยากได้มาเคี่ยงมันบ่เอา
หมู่แนว
มันยังอันมันยัง
โต๊ะคอยในนั่งแล้วก็นั่งลง
เอา
มาใหม่ ทั้งหมดท่านต้นนะก็มาสองมือสามมือเขาเลย
เอาบาดกินตัวนี้ยา
เขาลูกเลย เขาจะไปหันมาหนึ่งหมู่นี่
โอ้ยหมากแอปเปิ้ลคือกันนั่นแหละนะ
อ๋อเอาเขียบมาสู่แขก
ปาดกินนะ
อืมไว้หัน
ปาด
ไว้นี่ก่อน
เขาว่า
จะบวนปากซะก่อน
เอาจาน ถ้วยหวายแน่อื่น เอามาเกี้ยงหน่วยใหญ่เอา
ไปกูเลยจ้า
โอ้ยหางานคุมือเลยมันอืด หาเห็ด งานนำบ้านเฮาเด้เขาก็เห็ดวัดเห็ดว่าเห็ดอิหยังอยู่
มาอยู่ใหม่บ่ทันได้อนามัย เกิดการบ้านสองหน้าบ้านหน้าเรือนมันลำบากบ่ทันได้อนามัย
เอายานี่ ยาดีไอเฮาเด้อตัวหนึ่ง
เอาไว้
ตัวนี้ของเฮานี่ยานี่ยาที่เจ้า
มาจากมื้อ
สี่ห้ามื้อแล้วก็อยู่น้ำหมู่
สี่ห้ามื้อ มากับไผนะ
ผู้เดียวข่อย
ผู้เดียว
เออก็ข่อยเคยมา
เฮ็ดงาน สิหางานให้อยู่ คันมันมีงานก่อสร้างนี่บ่
เออ ก่อสร้าง
ถนัดบ่ทางด้านการก่อสร้าง
เออ เป็นช่าง บ่ได้เป็นดอก เป็นพวกกรรมกรให้เขาแหละ
ฟังเบิ่ง คันผัวอีนี่มาได้สิให้มาเฮ็ดอันนี้ให้ เขาได้เงิน นี่มาเบิ่ง
นั่นแหละ
เขาได้เงินหวา ยังบ่ทันได้เงิน จ่ายหนี้เฮือนยังบ่ทันมี
ไม่กูได้มาหนึ่งบ่ กินหลาย มึงบ่ต้องกินเด้อ แม่ไหวแล้ว มึงบ่ต้องกิน สิไปต่อ หรือสิพอส่ำนี้ เอากินกันเลย เดี๋ยวไปต่อ <coughs>
สิเฮ็ดกินพี่น้อง สิเฮ็ดกินให้เพิ่นกิน แล้วกะสิส่งเมือ ส่งค่ารถค่าลางเมือพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดแหละ เห็นคนบ้านตัวเอง สิเฮ็ดเฉยๆ เมยๆ มันก็บ่ได้ อีโตนชาติ ชีวิตของคนเนาะ
คน
ตาย คนฮู้จักกันอยู่ สิเฮ็ดเฉยผัดบ่ได้ ไคแต่ว่าข่อยไปจอด อันสิเอาเงินให้ อัน ให้พ่อเฒ่าอันนั้น ลาวขอทาน ผัดเงยหน้าขึ้นมา บ้า คือว่าคือเคยเห็นแท้ว่ะ
เคยเห็น เห็นเป็นเนาะ เคยเห็นมา
คือเคยเห็นแท้ว่ะ ถามเบิ่งก่อนนะว่ะ จอดรถถามเบิ่งก่อนนะว่ะ
เฮ็ดดิบอันใดสู่กิน ลาวมักดิบ
จอดรถถามเบิ่งก่อน
มาป้ายแขกกินแหน่ติ หมากอันนั้น หมาก
อีแม่จะแม่นหวาย
หวายก็หวายเถอะ ยืน เอาอันนั้นมาใส่
ยืนกับไผลาวต่อที่สุด
เนี่ย
โอ้ย พ่อเฒ่าอันนั้นลาวเลาะขอทานแต่สิได้สิยาได้แต่เท่าใดปีแล้ว
ถูก
เห็นลาวแต่ละเทื่อก็แว่เอาเงินให้
ตาย นี่เด้ ห่อส้มบ่มี ห่อแหนมบ่ ห่อแหนมบ่เนาะ นี่สุกแล้ว
เออ ห่อส้ม ซี้น ได้เฮ็ดอันนี้ลาบซี้นให้กิน
กินหมากหวาน กินหวานนำหลังก็ได้